สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 มีนาคม 2566 นะครับสถานการณ์ของ SET นั้นก็ยังคงบวกอยู่ 12.14 จุดนะครับ เมื่อเช้านั้นบวกขึ้นไป 18 จุดนะครับ แต่ว่าบ่ายมาก็อ่อนตัวลงมานะครับ
เข้ามาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วย
พอมีการขายทำกำไรออกไปนะครับ ตอนนี้ SET ก็อยู่ที่ 1,618.51 จุดนะครับ ก็ยังคง sideway นะครับว่าดาวโจนส์นั้นบวกนะครับ บวกมา 3 วันติดแล้วนะครับดาวโจนส์แต่ว่าบวกเล็กๆน้อยๆนะครับสลับเมื่อวานบวกไป 40 จุด ส่วนราคาอื่นก็ทยอยขึ้นตามนะครับ เช่นราคาทองคำนะครับก็อยู่ที่ 1,848.52 น้ำมันตอนนี้ก็ WTI อยู่ที่ 80 Brent Spot ก็ 86 ก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมา MI ก็ MAI นะครับก็อยู่ที่ 562 บวกมา 5 จุดนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปสแกนหุ้นกัน สแกนหุ้นเราเนี่ยจะหาหุ้นที่มีโอกาสที่ทำกำไร โดยดูจาก volume นะครับเข้าไปที่ Edit เอาให้ความสำคัญกับสัญญาณการขึ้น สัญญาณการเคลื่อนตัวขาขึ้นนั้น RSI จะต้องอยู่ระหว่าง 49 ถึง 59นะครับเราก็ต้องมี MACD อยู่ในจังหวะ Sideway up ขึ้นไป คือต้องอยู่ระหว่างเส้น zero ขึ้นไป เราก็จะสแกนจากตัวนี้โดยที่ไม่มี condition อื่น นอกจากมีแค่ 3 condition นี้นะครับ ใช้สแกนจากตลาด SET แล้วก็ตลาด MAI เป็นตัวหลักๆ 3 ตัวนี้แหละครับ กด Run Scan ขึ้นไป กด Run Screen ขึ้นมาก็จะเห็นนะครับ ตัวแรกที่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราจะขอเน้นทาง volume ขออนุญาตมาที่เมนู volume แล้วกดตรงที่ชื่อ volume นะครับ กดครั้งแรกยังไม่ใช่ต้องกดครั้งที่ 2 แล้วเราก็เลื่อนลงไปก็จะเห็นว่าตัวที่มี volume มากที่สุด ซึ่งนะครับวันนี้มี volume กว่า 400,000 ก็คือ WHA อีกตัวมี value อยู่ 163,000นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดี ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็น Q House นะครับถัดลงมาก็จะเป็น KTB อธิบายให้ถึง 3 ตัวให้ท่านเข้าใจ ไปดูที่ตัวแรกนะครับ HA ซึ่งเป็น WHA Group นะครับนี้เป็นตัวใหญ่ตัวหลักนะครับ เขาไม่ใช่แค่เป็นแค่โลจิสติกนะครับ เขาเป็น WHA Group เพราะฉะนั้นในส่วนต่างๆที่เขาดำเนินงานในบริษัทต่างๆ ที่เขากำลังดำเนินงานแล้วทำกำไรมาเนี่ยก็จะมารวมอยู่ในของ WHA ก็จะทำกำไรให้กับบริษัทแม่ก็คือ WHA นะครับว่าจะเป็น WHA IR WHA UP นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ W ที่กำลังปีนี้นะครับเขาจะเริ่มหรือว่าขายนะครับขายที่ หรือมีการเซ็นสัญญาที่ท่านนักลงทุนจากต่างประเทศนะครับเข้ามาลงทุนแล้วก็ก่อตั้งโรงงานในประเทศไทย แล้วก็โรงงานที่เวียดนามของ WHA นี้ก็จะมี ศูนย์อุตสาหกรรมอยู่ 2 ที่ก็คือประเทศไทยแล้วก็ที่เวียดนามเขาซื้อที่ไว้เยอะแล้วก็ไปดำเนินงานธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้น 2 ที่นี้ก็ เข้าใจว่าจะเป็นเป้าหมายในการที่ดำเนินงานแล้วก็ทำกำไรให้กับตัวนี้นะครับแล้วก็ในการดำเนินงานของเขาเนี่ย จริงๆเป็นผู้หญิงก็สามารถที่จะ ผู้หญิงที่เป็น CEO นี่ก็สามารถที่ปูพื้นแล้วก็ทุกอย่างให้แข็งแกร่งแต่ว่าเพื่อธุรกิจที่ไหลโฟได้อย่างรวดเร็วเขาก็เลยเปลี่ยนตัว CEO เป็น คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ราคาของตัวนี้นั้น ก่อนอื่นเขาก็ต้องถ้าเกิดว่าอยากจะได้กำไรหรือว่าอยากจะทำราคาให้ดีสูงขึ้นไป ราคาเขาจะต้องมีการบีบราคาลงมาจะต้องทำการกดราคาลงมาก่อนที่ราคาจะดีดกลับพุ่งขึ้นไปอย่างลุ่มหือลุ่มตาไม่ได้นะครับหมายว่าตอนนี้คือเป็นจังหวะดีที่เขาจะไซด์เวย์อยู่ที่ราคาประมาณนี้นะครับซึ่งท่านนักลงทุนต้องลองพิจารณาดูดีนี้นะครับ ท่านต้องวิเคราะห์แล้วก็ พิจารณาดูจาก การของพื้นฐานของตัว WHA ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่า WHA นี่จริงๆแล้วเขาทำอะไรเขามี CEO เป็นคุณสมคิดนี้ จะส่งผลยังไงให้กับ WHO เข้าใจว่าการมาของเขานี้ก็ น่าจะคือสามารถที่จะเทียบเท่ากับ อมตะซิตี้หรืออมตะนครได้นะครับเดิมทีนั้น อมตะนครนั้นหรืออมตะซิตี้ก็ สามารถทำ GDP ให้กับประเทศหมายความว่าในส่วนหนึ่งของ GDP ของประเทศนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของทำให้ประเทศนั้นเจริญนะครับต่อมาเข้าใจว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ WHA เดิมทีเนี่ยเขาก็ค่อยๆสะสมสั่งสมเม็ดเงินสั่งสมเทคนิคต่างๆประสบการณ์เข้ามานะครับถ้าเกิดเราเล่าไปเนี่ยมันก็จะยืดยาวนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นลองไปพิจารณาดูนะครับว่า WHA นั้นมีมูลค่าหรือมี ธุรกิจที่จะเติบโตขึ้นไปอย่างไรแล้วก็ มีโอกาสที่จะเติบโตอย่างไรนะครับได้เชิญคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์มาเป็น CEO นะครับเป็นบริษัทแรกในช่วงหลายๆปีที่ท่านได้ลดตัวลงมาให้เกียรติเป็น CEO นะครับก็ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับถ้าเราดูที่นะครับดูที่ indicator ปัจจุบันก็คือ มี MACD ชี้ไปด้านข้าง RSI กำลังชี้ขึ้น เริ่มต้นที่ 55 นะครับก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับแถมราคายืนอยู่เหนือเส้น2และวันราคายืนเหนือเส้น2และวัน แล้วก็ราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็กำลังจะค่อย sideway ขึ้นไปเพราะว่ามีการบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band เมื่อบีบเข้ามาเสร็จราคาก็จะ sideway ขึ้นข้างบนถ้าราคายืนเหนือด้านบนนั้นราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 4.22 ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.98 ก็หมายความว่าถ้าเกิดท่านอยากจะได้กำไรตอนนี้ ท่านก็รอรับที่ 4.98 แล้วก็กัดฟันทนถือหรืออดทนให้ราคาทำกำไรขึ้นไปที่ 4.22 ราคาก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ทุกท่านก็ต้องลองติดตามดูนะครับ เราก็รู้สึกว่าสแกนเจอมาหลายรอบแล้วนะครับสำหรับ WHA ก็มี volume เข้ามาเรื่อยๆ มี value เข้ามานะครับ ก็เป็นที่ต้องจับตามองนะครับ แล้วถ้า WHA เขาจะไปไกลได้อีกแค่ไหนใน 4 ชั่วโมงนี้ในวันนี้ราคาของ WHA จะเป็นยังไงก็เข้าไปดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ดูจากตรงนี้เขาก็จะ sideway แล้วก็ขึ้นไปชนนะครับ เขาจะ sideway ขึ้นไปชน แล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็ขึ้นไปชนใหม่อีกรอบ ถ้าเกิดเขายังคง sideway อยู่ด้านบนตรงนี้แล้ว ยังคงชนตัว linear regression เรื่อยๆ มันก็จะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนตัวของ linear regression ตอนนี้ยังคง sideway down แต่ต่อไปมันจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่คือทิศทาง ทีนี้เราดู time frame week กันนะครับ เพื่อดูว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน ใน time frame week เขาก็บอกว่าโอกาสที่เขาจะพุ่งขึ้นไปที่ 4.44114 หรือ 4.40 นั้นก็มีโอกาสที่ sideway ขึ้นไป ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับถ้านักทุนที่เข้ามาดูใหม่ๆท่านก็อาจจะอ่านเกมไม่ออก มองกราฟไม่ออก แต่ว่าเราจะอธิบายให้ท่านเข้าใจว่ากราฟนะครับ ถ้ามีเส้น200วันอยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างราคา มันจะเป็นตัวการันตีว่าจะเป็นตัวถ้าราคาย่อตัวลงมา มันจะสามารถผลักดันราคาให้ดีดกลับขึ้นไป แล้วถ้ากราฟนะครับราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วเมื่อ Bollinger Band บีบตัวเข้ามากัน ราคามันจะผลักตัวเองให้สูงขึ้นไป ถ้าราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็หมายความว่าราคาของ WHA ก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปด้านบน ถึงขีดสุดด้านบนก็คือ 4.40 หรือ 4.17 แล้วเราก็ดูยืนยันด้วย RSI นะครับ อยู่ที่ 58 ก็มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปที่ overbought คือ 70 MACD ก็ยังคงยืนอยู่ในเส้น zero นะครับ ก็ถือว่าราคา sideway ขึ้นไป แล้วก็ผลักดันราคาขึ้นไปนั้นก็ยังมีโอกาส นี่ก็ดู volume นะครับนักทุนภายนอกคือ volume แล้วก็ NNV คือนักทุนภายนอกประเทศ ถ้าภายนอกประเทศภายในประเทศมี volume เข้ามาพร้อมกัน ราคาก็จะผลักขึ้นไปนะครับก็ถามว่าถ้านักทุนลองพิจารณาดูแล้วมันจะขาดทุนหรือว่าเสียหายอย่างไร ถ้าเข้าตอนนี้นะครับถ้านักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็วางกลยุทธ์ดูนะครับอันนี้ก็คือหุ้นตัวแรกที่เรานำมาเกมให้ท่านได้เข้าใจ อีกตัวหนึ่งนะครับ Q House นะครับตัวนี้ก็เป็นของสุดยอด VI ในตำนานของเราคือท่านดรนิเวศนะครับ ท่านก็ซื้อไว้เป็นหุ้นส่วนซื้อไว้เยอะเลยทีเดียวนะครับ WHA ตัว H ตัว Q House นะครับ Q House ก็ถ้าดูจาก MACD ก็มีโอกาส sideway คือ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ชี้ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ราคาก็กำลังจะพุ่งขึ้นไป แล้วก็ RSI ก็อยู่ที่ 65 ก็มีโอกาสสูงขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่า doji นะครับ เป็น doji ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็บ่งบอกว่าในวันถัดไปนั้นก็จะมีโอกาสที่จะเปิดราคาอยู่ด้านบนแล้วก็พุ่งขึ้นไปด้านบน ขอให้เป็นแท่งเขียวก็แล้วกันนะครับ แต่โดยทั่วไปคือถ้าเป็น doji แล้วก็เหมือนหัวตะปูนะครับ โอกาสที่จะ sideway ขึ้น sideway up ขึ้นไปก็มีโอกาสราคาก็จะ sideway up ขึ้นไปด้านบนของ linear regression นะครับ วันนี้นั้นของ Q House นั้นก็มี volume เข้า140,000แล้วก็มี value อยู่ 30,000 ถ้าดูจากตรงนี้ท่านก็จะเห็นว่า ราคานั้นมันก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับนักลงทุนก็ลอง พิจารณาดูนะครับว่าจะเข้าเก็งกำไร อย่างไรนะครับ ก็คือ ราคาอยู่ที่ 2.4 ราคาวันถัดไปก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ด้านบนของ linear regression ท่านนักลงทุนก็ลองดูแล้วก็ ดู time frame อื่นๆด้วยนะครับนี้ time frame day ถ้าเราจะไปดู time frame week ว่ามันจะไปสูงที่เท่าไหร่ เข้าไปดูใน time frame week ก็จะเห็นว่า time frame week เขาบอกว่ามันไปถึงจุดสูงสุดแล้ว สิ่งที่ทำไปได้ต่อไปก็คือ sideway ไปด้านข้างเพื่ออะไรครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ตอนนี้มัน sideway ไปด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนทิศทางให้ sideway up ขึ้นไปนะครับก็ sideway up ขึ้นไป เมื่อ sideway up ขึ้นไปราคาก็เปิดสูงขึ้นไปและราคาก็มีสิทธิ์ที่จะทะยาน level up ราคาขึ้นไป ตอนนี้ราคาเบื้องต้นของ time frame week อยู่ที่ 2.40 ถ้าเขา sideway มาด้านข้าง sideway ไปเรื่อยเพื่อรอจังหวะของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ราคาก็จะค่อยๆพุ่งเสริมสูงขึ้นไป เราก็ไปดูเพื่อความ เชื่อใจหรือมั่นใจว่าราคาจะไปที่เท่าไหร่ไปดูที่ time frame monthly นะครับ ถ้าไปดู time frame ตัวนี้ ก็จะบอกว่าโอ้โหราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ 2.96 ราคาก็จะค่อยๆมีโอกาสทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนกลับไปที่ 2.96 เห็นว่าตอนนี้มันบีบเข้ามากันของ Bollinger Band พอบีบเข้ามาอย่างนี้แล้วราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบน แน่นอนว่าจังหวะนี้ไปถึงตรงนี้นี่ต้องใช้จังหวะเวลาเท่าไหร่ เราก็ลองขีดลากเส้น อันนี้เป็น1 week 2 week 3 week 4 week 5 week 6 week 7 week จากตรงนี้ถึงตรงนี้7 week 4 week เป็น 1 เดือนนะครับ ก็ประมาณเดือนกว่าๆจังหวะเขาจะ sideway up ขึ้นไป แต่ราคานี้มันจะขึ้นไปได้ ราคาเซ็ตนั้นต้อง sideway ขึ้นไปด้วย ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่1,600แล้วในอาทิตย์ถัดไป ราคาเขาก็ต้อง sideway ขึ้นไปทีละ 20 จุดนะครับ หรือทีละ 5 จุดนะครับเราก็บวกไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นไปถึงประมาณสัก 1,690 หรือ 1,700 ที่ราคาจะไปที่ 2.96 ถ้า SET ยังคง sideway up ขึ้นไป ราคาจะขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่อราคา SET sideway ขึ้นไปด้วยนะครับนั่นก็เป็นบทสรุป เพราะฉะนั้นตรงนี้ MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ก็อยู่ที่ 66 แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ 70 ไปที่ overbought นะครับ ตอนนี้ก็คือดูที่ volume ยังคงไม่มี ก็ต้องลุ้นให้มี volume เข้ามาสำหรับ Q House นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ สุดยอดตำนาน VI นะครับ คือท่านดรนิเวศ ได้ถือครองได้เป็นหุ้นส่วน หรือยังไงท่านก็ลองไปอัปเดตการถือหุ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ ไม่ใช่ว่าช่วงนี้ท่านเชิญชวนทุกคนไปที่ไปลงทุนในหุ้นเวียดนามกันหมด ก็เหมือนกับว่ามันเป็นตลาดใหม่ๆ ก็เหมือนกับค่อยๆซื้อการเริ่มต้นขึ้นไป 1,500 1,600 1,700 1,800 1,900 มันก็เป็นการง่ายนะครับ เพราะว่าก็มีหลายบริษัทที่กำลังเริ่มต้น แล้วก็ผลดอกก็เริ่มจะออกการเริ่มจะปันผลกันเข้าใจว่าจะเป็นกำไร แต่ว่าเขาจะให้เราถอนเงินกลับมา หรือเปล่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ การทำงานหรือการบริหารงานระหว่างประเทศนั้น ต้องดูข้อกำหนดเกี่ยวกับกฎหมายด้านการเงินเยอะๆ แล้วก็ถ้าเราสามารถถอนได้ก็ถอนกลับมานะก็เรียนให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ อีกตัวก็คือ KTB นะครับ ตัว KTB จังหวะก็ถือว่าจะเป็นจังหวะที่กำลังจะทำกำไรนะครับ ถ้าเราดู RSI ก็อยู่ที่ 52 ก็หมายว่าราคาก็จะ sideway ขึ้นไปด้านบน ราคาก็จะค่อยๆทำกำไรให้กับทุกคนที่เข้า เก็งกำไรก็คือราคาปัจจุบันอยู่ที่ 17.40 นะครับ ถ้าแท่งเทียนมีไส้เทียนอยู่ด้านล่างยาว ก็หมายว่าในวันเปิดถัดไปก็มีโอกาสที่ราคาจะสูงขึ้น ตัวนี้ก็เส้น 200 วันก็อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ราคาก็ sideway ขึ้นไป มีการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปที่จะไปที่ด้านบนคือไปที่ 18.15 บาท ดูจาก RSI ก็ชี้ขึ้น MACD ก็ชี้ขึ้น ถือว่าเป็นหุ้นที่ต้องทำกำไรให้กับท่านนักทุนนะครับ นักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับใน 3 หุ้นที่เราเรียนในท่านทราบ แต่ท่านอยากรู้ว่ามันจะมีโอกาสทำกำไรหรือเปล่า หรือทำกำไรไปที่เท่าไหร่ ท่านก็ไปดู time frame week แล้วถ้าเกิดท่านจะเข้าในช่วงจังหวะนี้จะเข้าดีหรือจะออกดีก็ดู time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงก็จะเป็นบอกตัวในอนาคตนะครับว่า ราคากำลังจะขึ้นไปที่ 17.52 บาท ก็ลองพิจารณาตามนี้นะครับ ท่านนักทุนครับนี่คือ วิธีการที่เราจะเก็งกำไร ในการลงทุนนะครับ เราก็ทำให้ท่านเห็นครับท่านก็ลองดูแล้วก็ใช้งานให้เป็นครับว่าจังหวะของการเดินทางของราคานั้นจะเป็นเช่นนี้หรือเปล่าทำไมราคาถึงมันจะต้องเป็นไปอย่างที่เราบอกว่า จังหวะถัดไปเป็นแบบนี้ เพราะว่าแนวทางของการเดินทางของราคานะครับ เมื่อเทียบกับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้น ในกรอบของ linear regression สูงสุดและกรอบ linear regression ต่ำสุด คือเขียวกับแดงใหญ่สุดนี่นะครับ เมื่อราคาต่ำสุดมันจะ sideway ขึ้นไปที่สูงสุด แล้วก็จะลงมาที่ต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปที่สูงสุด เป็นแบบนี้เป็น infinity ไปทางขวามือ ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็คือว่ามันมาต่ำสุดเรียบร้อยนะครับ มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดเหตุการณ์แบบนี้นะครับถ้านักทุนก็ดูวิธีการเราก็รู้ราคาต่ำสุดเท่าไหร่ ราคาสูงสุดขายออกที่เท่าไหร่ ท่านก็ดูอยู่แค่นี้ ท่านก็ลองเล่นดูนะครับ การทำกำไรก็จะไม่ยาก ถ้าเรารู้ว่ากรอบ linear regression เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอก ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในกรอบ linear regression ทำไมถึงจะต้องอยู่ เพราะอะไร เพราะคือราคากรอบของมันก็เป็นจุดต่ำสุดของมัน สูงสุดของมันนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดต่ำสุด เมื่อมันขึ้นไปสูงสุด มันก็ต้อง sideway ลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดมันก็ต้อง sideway ขึ้นไปสูงสุด เราดูย้อนหลังนะครับ test ย้อนหลังอะไรก็ตามที่ราคามันมาจากต่ำสุด มันก็ค่อยๆขึ้นไปสูงสุด มันก็เป็นแบบนี้นะครับ สุดท้ายมันก็คือสูงสุดมันก็ขึ้นไปต่ำมันก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอยู่ในกรอบเขียวแดงกรอบ linear regression ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบถึงวิธีการที่เราจะเก็งกำไร เมื่อเรารู้ว่าต่ำสุดคือตรงไหน สูงสุดคือตรงไหน เราก็ซื้อที่ต่ำสุด เราก็ไปรอขายที่สูงสุด ก็แค่นี้เองนะครับท่านนักลงทุน กรุณามองให้ออกแล้วก็ดูให้เป็นแล้วก็ทำให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับเพื่อทำกำไรในจังหวะนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมดู indicator เพื่อเป็นตัวบ่งบอกนะครับ indicator ถ้ามันยังคงชี้ขึ้นราคาก็จะ sideway up ขึ้นไป ถ้ามันยังคงชี้ขึ้นราคาก็จะ sideway ขึ้นไป ถ้า MACD ชี้ลงหักลงเนี่ยท่านต้องรีบออก ถ้าราคาชี้ขึ้นยังคงเข้าได้ แต่ต้องเลือกเข้าแล้วก็ต้องเลือกทำกำไรให้ได้ ขายหมูดีกว่า ไม่มีหมูให้ขาย เรียนด้วยความสัตย์เรียนด้วยความสัตย์จริง เรียนด้วยความจริงใจ Channel Invest 789 นะครับให้ทุกคนนั้นเข้ามาดูเยอะแล้วเพื่อจะได้ วิธีคิดแนวทางในการทำกำไรขอกรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วขอกราบขอบพระคุณสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ค่ารายเดือนก็เริ่มต้นที่ 55 บาท ราคาไม่ถึง กาแฟแก้วเจ้าดังนะครับ แล้วก็ 55 บาทก็น่าจะได้ก๋วยเตี๋ยว 1 ถ้วยนะครับ ซึ่งราคาค่าบริจาคนี้มันก็ไม่เยอะนะครับ นิดเดียวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าตงนะครับ ถ้าท่านอยากจะได้เทคนิคการทำกำไร ท่านก็ กรุณาบริจาคค่าตงนะครับ เราไม่ได้บังคับนะครับ ท่านใดที่รวยหรือว่ามีจิตใจ เป็นนักบุญอยู่แล้ว ท่านก็กรุณาสมัครกดสมัครเข้ามานะครับ ก็จะมีปุ่มสมัครอยู่ในหน้านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านสมัครแล้วก็กราบขอบพระคุณ ขอให้ท่านมีบุญ แล้วก็ผลบุญก็ขอดลบันดาลให้ท่านทำกำไร มีกำไรได้ตลอดไป สาธุขอบพระคุณมากนะครับ พบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ